บอลคู่นี้เชื่อว่า al nassr จะกลับมาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน เพราะ สอง เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครได้เลย พร้อมกับเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปแล้วทำให้การเปิดบ้านในวันนี้ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกเสียจากเดินหน้าถลุงประตูคู่แข่งให้มากที่สุดละครับ แม้ว่าอัลคาซิยาผู้มาเยือนจะเริ่มกลับมาตั้งหลักทำผลงานได้ดีขึ้น ด้วยการไม่แพ้ใครมา สาม นัดซ้อน ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แต่ถ้าเทียบเกรดนักเตะแล้วต้องบอกว่าเป็นรองเยอะ มองดูแล้วการเจอกับคู่แข่งที่กำลังอัดอั้นแบบนี้ มีแววมือเปล่ากลับออกมาแต่ไกลเลยละครับพี่น้อง ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ al nassr ต่อ หนึ่ง เม็ดถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลซะเหลือเกิน ถ้าเทียบกับชื่อชั้นและเกรดนักเตะที่เหนือกว่าชัดเจนแล้วครับ ฟันทิ้งต่อ al nassr หนึ่ง ลูก ของดีอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น ใครที่อยากได้แนวทางแบบเน้นๆ แม่นๆ ต้องไม่พลาดกดเพิ่มเพื่อนที่แอปเขียวได้เลย ทางเข้าอยู่ที่คอมเมนต์ในคลิปนี้ ทางเรามีโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปผิดหมดเราก็คืนให้ หรือว่าผิดคู่เดียวเราก็คืนให้ รวมไปถึงสมาชิกใหม่กับสิทธิพิเศษมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีเสื้อสโมสรจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย